แบบนี้
ได้เยอะๆส่วนมากก็จะ
เฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่ของมันนี่
อันนี้ได้อยู่ไอเนี่ยอย่าเอาเลยแกะ มาแล้วมาแล้ว เย่
ดาวค่ะคนใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่พันทิพย์ อันนู้นน้องเดียนู่นอีกค่ะมิวมาใหม่เลยล่าสุด
มิวค่ะ
มิว
เนียนมากเนียนมากนี่
น้องๆแฟนคลับ
แล้ว
เอาคนที่ใส่เสื้อดีกว่า ได้ไหม
คนได้ไหม
จะบอก
ไม่จะบอกว่าเขาเป็นปูไม่ถ่ายใช่ป่ะ
มาเที่ยวอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกิ่งก็จะเป็นแอค
เราไม่เข้าสื่อเราไม่ออกสื่อ เราขออยู่หลังกล้อง
ก่อกวนไง
เขาจะไปลง
ตัดได้ของนี้มันตัดได้
แล้วกิ่งก็จะร้องไห้แล้วน้องก็มาทักว่าสวัสดีค่ะ กิ่งอะไรเงี้ยถ่ายกล้องไป กิ่งก็ถามน้องเนี่ยทำไมวันนี้ชวนมาเที่ยวที่เนี่ยที่สยาม เป็นใครบ้างอ่ะ เอาสมัครใจอ่ะ
ไปดิ
ใครบ้าง
นี่ไงอ้าวกล้อง
มาไปด้วยไปไปดิไปไปดิไป
ถ่ายไม่เป็นอ่ะ
ไม่ถ่ายง่ายไปเขาไง
ให้น้องเขาใส่เขายืมเหรียญ พี่อายุเยอะแล้วเดี๋ยวออกสื่อ
แล้วก็ทักทายสวัสดีค่ะกิ่งก็จะทักทายกล้องสวัสดีค่ะงี้งั้นแล้วกิ่งก็จะถามว่าอ่ะทำไมวันเนี้ย ชวนกิ่งมาเที่ยวที่เนี่ย Museum Siam แบบกิ่งไม่เคยมาเลยนะครั้งแรกอะไรอย่างนี้แล้วหนูก็ได้หนูเป็นตัวแทนพี่ก็ได้ นะ ก็บอกว่าแหมที่วันนี้แบบชวนมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าที่เนี่ยแบบเป็นสถานที่แบบว่าให้ความรู้และที่สำคัญแบบไม่ได้ให้ความรู้อย่างเดียวแบบยังแฝงด้วยความสนุกด้วย แต่จะสนุกยังไงเดี๋ยวต้องให้พี่กิ่งเขาไปดูด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคือ feel วันเนี้ยพี่เอาแบบเที่ยวสนุกสนานร่าเริงขำได้ตลอดแกล้งกันได้อะไรได้เต็มที่นะแต่เวลาใครพูดช่วยส่งไมค์ให้ด้วยยกเว้นไม่ต้องส่งให้กิ่งเพราะกิ่งมีไมค์แล้ว
โอเคให้เพื่อนเป็นไกด์พาหนูเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่ขออีกทีแบบ
ได้เลย แย่มาก
เพราะเดี๋ยวพี่คุยกันนะว่าเมื่อกี้เลยกิ่งเข้าแต่แบบว่าเพื่อนของเลยจ้า
ความสนุกสนานแล้วก็ความรู้
โยอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปชมกันข้างในดีกว่าค่ะโอเคค่ะ
ใช่ปะ เดิน กดอย่างนี้ป่ะ อ่ะ
พี่จีแล้วล่ะ
โอ้โหมันมืดอ่ะ
ไม่ต้องถ่ายอ่ะเดี๋ยว
เดือนนี้หนูขอเงินเพิ่มได้ไหมคะ
แบบนี้เป็นของไทยนะ
ใช่พี่ผมอะขุดเองมากับมือเลยนะ
พ่อคะ พ่อคะครูบอกว่าหนูไม่เหมือนคนไทย แล้วหนูเป็นคนไทยหรือเปล่าคะพ่อ วิ